สวัสดีครับ YouTube พบกับผมคาร์ลอสกับ Star Citizen Patch สามจุดหนึ่งเจ็ด นะครับ วันนี้เราจะมาโชว์ฟีเจอร์หนึ่ง นะครับ แล้วก็เป็น trick สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ที่ ต้องการมีกล่อง cargo นะฮะ เอาไว้ใช้งานนะครับ เนื่องจากใน patch นี้เราสามารถไป เก็บ กู้ ของจากศพเรานะครับ จริงๆมันมาจาก patch ที่แล้วแล้วล่ะนะครับ แต่ว่า มันมีระบบที่สามารถจะเก็บของมาขาย loot ของมาขายได้นะครับ เพราะนั้น เราจะมาทำ trick ในการที่จะสร้างกล่อง ขนาด สอง เอส ซี ยู กันนะครับ เริ่มต้นนะฮะ เราขึ้นยานขนาดเล็กนะครับ ผมใช้เป็น Aurora แล้วกันนะฮะ เป็นยานขนาดเล็ก จากนั้น ผมก็จะเอาของใส่เห็นไหมครับว่า เอส ซี ยู Cargo มันขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะนะครับ เนื่องจากว่าเป็นชุดใหญ่นะฮะ ก็ ถอดเสื้อใส่ลงไป แล้วก็ ซูมนิดนึง หมวก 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 เอาหมวกใส่เข้าไปนะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว มีอะไรจากเบรกเติมไปได้อีกหน่อยนึง ให้มันเยอะที่สุดนะฮะ เอาเป็น ของที่ซื้อใหม่ได้ละกันเผื่อบักเสียหาย <laughs> อ่ะ นะครับ เราก็เติมคาร์โก้ใส่ไปในยาน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ จากนั้นเราก็ขับออกจาก สถานีอวกาศ นะครับ เราก็ขับในชุดแก้ผ้าเลย เก็บเกียร์ เทคนิคคือ เทคนิคคือตอนนี้เราจะต้องบินแบบตาบอดนะครับ เพราะว่าเราไม่ใส่ หมวกนะครับ แล้วก็มุมขวาบนจะเห็นเป็นรูปลูกกระสุนคาดๆอยู่เนี่ย คือ Amethyst Zone นะ
Thank you, and please visit again.
เป็นโซนห้ามยิง เราจะออกจนกว่าจะพ้นโซนห้ามยิง นะครับ ขับไปเรื่อยๆจนกว่าลูกกระสุนมุมบน ขวามือจะหาย อ่า โอเคครับ ออกนอก Amethyst Zone ละ นะครับ แล้วเราก็เตรียมหยุดยานกัน เหมือนเดิม เทคนิคการหยุดยานอย่างรวดเร็ว หันกลับเบรกสามแกน เราออกมาแบบไม่ไกลสถานีอวกาศเลยนะ จากนั้นไม่มีอะไรครับ เรา ลุกจากเก้าอี้แล้วก็เตรียมฆ่าตัวตายนะครับ ตอนนี้ในยานเราจะมีของ ก็คือชุดพวกนี้อยู่ นะครับ โอเค เราแก้ผ้าแล้วก็ออกนอกยานเลย เฮ้อ แอะ ช่วยหายใจไม่ออกแอะแอะ โอเค ตอนนี้เราจะมีเวลาประมาณ สิบเอ็ด วินาทีนะครับ ที่จะ เอ่อ ขอความช่วยเหลืออะไรประมาณนี้นะครับ โอเค เราตายถาวร เราจะกลับไปเกิดนะครับ ที่ ที่ไหนสักที่หนึ่ง ที่เป็นจุด save เรานะฮะ เราควรจะ save จุด save เอาไว้ที่ สถานีอวกาศนะครับ ตะกี้ผม save ไว้แล้วนะ แต่ผมไม่แน่ใจว่า มันจะยังอยู่ไหมนะครับ เดี๋ยวดูซิ เรามาตื่นตรงไหน โอเคครับ เราฟื้นขึ้นมา บนเตียงพยาบาล พร้อมชุดพยาบาล น่าจะเป็นที่สถานีอวกาศแหละนะครับ ฟื้นขึ้นมาแล้ว ไหนดูซิ โอเคครับ สภาพแวดล้อมน่าจะอยู่ในสถานีอวกาศไม่ได้อยู่บนดาว
Wait times.
จากนั้น
Choose convenience.
เพื่อความปลอดภัยและไม่ประมาทเรา
Choose Kelto R X.
เปลี่ยนชุดก่อนนะครับ เอ่อ เก็บชุดพยาบาลทิ้งไป ชุด กระจอกที่สุด
If anyone sees a patient wearing blue pants, a red striped shirt, red and white hat, and glasses, would you please contact the front desk to let us know where you spotted them?
มา แล้วก็ หมวก
Thanks.
นะครับ จะได้ไม่มีปัญหา ขาดอากาศ เอ๊ะ หลงทาง อ๋อ ทางนี้
Looking to improve your health?
เราจะไปเรียกยานนะ
At Kelto R X, medicine isn't.
ครับ อ๋อ เกือบลืมไป จุดสำคัญที่สุดนะครับ เกือบลืมไปเลย เราจะต้องมี tractor beam การที่เราจะมี tractor beam ได้เราต้องใส่ชุดก่อน ผมเอาชุด Light Armor ใส่ละกันนะครับ ขอใส่แค่ตัวกับ ขาละกันนะครับ จากนั้นเราต้อง ใส่ multi-tool พร้อม tractor ไปด้วย อยู่ไหนอะ multi-tool อะอ๋อ นี่นะครับ เอา multi-tool ติดไปแล้วก็อุปกรณ์ที่ชื่อว่า tractor นะฮะ attach ติดตัว multi-tool ไปด้วย multi-tool ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ทำได้หลายอย่างนะครับ เป็นปืนฮิวก็ได้ เป็นอุปกรณ์ตัดซ่อมก็ได้ เป็นอุปกรณ์ขุดแร่ก็ได้
Welcome
โอเค
to the A S O P Vehicle Retrieval System.
เดี๋ยวเราจะเรียก
Your insurance claim has been sent.
ยาน ใหญ่เรามาเลยนะฮะ เรียกตัวฟรีแลนเซอร์มาเลย
Vehicle selected. Stand by. Your vehicle has been delivered to the following location.
Patch ศูนย์หนึ่ง รอลิฟต์แป๊บ นี่ก็ player นะครับ Patch ศูนย์หนึ่ง อ่า เราจะเห็นศพเรานะครับ อยู่ในระยะ ยี่สิบหก กิโลเห็นไหมฮะ จะมี marker บอก เดี๋ยวเราจะบินไปที่ศพแล้วก็ซากยานเรา ยี่สิบ กว่ากิโลนะครับ ใช้ความเร็วสูงมากไม่ได้ เดี๋ยวมันจะเลยนะเสียเวลานิดนึงไปช้าๆ สักประมาณ ห้าหกร้อย เมตร per sec ดีกว่า จะได้เบรกได้ เดี๋ยวเลยแล้วหยุดไม่ทันโอเคครับ ลดความเร็วกัน เข้าระยะละ ตอนนี้เราน่าจะเห็นออโรราเราละ นี่ นี่คือออโรราที่เราขับมาเมื่อสักครู่นะครับ มี serial number บอกชัดเจน เพื่อความชัวร์ สแกนดูอีกทีสิ ใช่ยานเราไหม ข้อมูลออกมาแล้วนะครับ Light Fighter Legal Owner เป็นชื่อผมนะครับ ทีนัก แล้วก็เหมือนกับว่ามีของมีของอะไรอยู่ทางขวามือด้วย ถูกต้องแล้ว เราก็จะเข้าไปในระยะยิงนะครับ แล้วเราจะระเบิดยานทิ้งเลย เพื่อเราจะเอา cargo ออกมานะครับ เพราะนั้นในการเล่นนะครับ เราสามารถที่จะยิงยานผู้เล่นอื่นระเบิด แล้วก็ loot ของได้นะครับ เพราะฉะนั้นระวังด้วยนะครับ ผู้เล่นมือใหม่มันอาจจะตกเป็นเป้าของการถูก loot ของได้นะฮะโอเค เรามาพังยานของเรากันเถอะ
Caution. Target friendly.
โอเช เหมือนจะมีกล่องไหม นี่ สี่ร้อย กว่าเมตรนะครับ ก็จะมีกล่องหนึ่งกล่อง พร้อมศพเรา นะครับ ผมขับเลยไปนิดนึงแล้วกัน จะมองไม่เห็นนะ ผมกดเปิดไฟฉายให้ดู นี่ นะครับ โอเค ผมหันยาน นิดนึงจะได้สะดวกสะดวก โอเคครับ กด เอาแทรกเตอร์ออกมานะครับ เพราะว่ากล่องนี้มันถือไม่ได้มันใหญ่มาก นะครับ นี่น่าจะอยู่ตรงนี้กล่อง อ่า กล่องไม่เล็กนะครับ แต่ว่าเราใช้ tractor beam จากระยะไกลนะฮะ เราดึงเข้ามา อ่ะ แต้มแต้มแต้ม แล้วก็ drop ลงอย่างสวยงาม ส่วนศพเรานั้นถ้าเราไม่ไปยุ่งกับมัน มันจะขึ้น mark ค้างนะครับ ก็ เราก็ไป loot ของสักนิด ซึ่งจริงๆแล้วไม่มีอะไร loot หรอกเนาะ กดไปที่ loot แล้วกันนะครับ แล้วก็ออกได้เลย เพราะว่าเราถอดของ ใส่อุปกรณ์กันหมดแล้วนะครับ โอเค แล้วก็ขึ้นยาน ตอนนี้เราจะมีกล่องแล้วหนึ่งกล่อง นะครับ ซึ่ง ในเนี้ยถ้าเรา open ดู อ่ะ ออกมาจากไอ้นี่หน่อยดีกว่า เดี๋ยวบัก <laughs> เดี๋ยวปัก กดแล้วขึ้น เอ่อ turret นะครับ ปิดประตูก่อน นี่นะครับ เก็บปืนก่อน ถ้าเราเปิดกล่องดูในกล่องนี้ก็จะมีของเรา ที่เราเก็บเอาไว้นะครับ เห็นไหมครับ เท่านี้เองเราก็จะมีกล่อง ขนาด ไซส์เท่าไหร่เนี่ย สองพัน เค Micro เอส ซี ยู ก็คือ เอ่อกล่องใหญ่นั่นเองนะฮะ เห็นไหมฮะ เราก็ย้าย ของมาเก็บในยานเราเดี๋ยวเราจะกลับไปจอดนะครับ เราก็จะมีกล่องเก็บไว้ใช้ สำหรับขนของ นะครับ ขนของอะไรคืออย่างนี้ครับ ในแพทช์หลังเราสามารถที่จะไป ทำภารกิจนะครับ แล้วก็ loot ของจากศพ เอ็น พี ซี ต่างๆนะครับ แล้วก็เอากลับมาขายได้ เพราะฉะนั้น เราก็จะ มีของเอ่อเราจะไม่ต้อง วิ่งขนของหลายรอบนะครับ เราก็แค่เอา tractor beam ลากกล่องลงไปใน พื้นที่เลย นะครับ แล้วก็ loot ของใส่กล่องแล้วยกกล่องกลับมาทีเดียวเลย ไม่ต้องวิ่งขึ้นวิ่งออกยานบ่อยๆนะครับ นี่คือข้อดี นะฮะแล้วก็กล่องนี้จะอยู่กับเรายาวๆนะครับ ตราบใดที่ยานไม่ระเบิด เราจะเคลมยานมันก็จะกลับมาอยู่ ตรงที่ของมันนะฮะ เพราะนั้น ใคร คิดว่ามีประโยชน์นะครับ ก็ กดไลค์นะครับ แล้วก็แชร์ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ เพียงเท่านี้ครับ แล้วถ้ามีทริคอะไรใหม่ๆนะฮะจะมาแนะนำกันอีกทีหนึ่ง สำหรับวันนี้สวัสดีครับ